สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ที่ฮักแพงทุกท่านพี่น้อง พบกับสองน้องมินนี่พี่น้องเอ้ยยามแลง หอบสาดมาฟังลำ
สบายดีป่าลุง
<laughs> ยาดอน พายาดอนเอาสาดมาปูอันจอง หน้าเวที
ห้องน้ำมัน
เออห้องน้ำ ใส่ยา ป้าโตปะแต่เว้นไอ้รอเนาะ เฮาว่ากับยาดอนนี่ เฮาว่าบ่หานมาอยากอายคนว่ะมาแล้วยังมีผู้มาปูก่อนอีก <coughs> ไง สาดยาบ่นี่ เฮาสิไปปูทางผู้
เอ้า
เทื่ออันเฮามาเฮาสินั่งผู้เดียวเจ้าสุเจ้าก็ยังนั่งทางนี้
อืม
เบิดกันอยู่ดอกเนาะ
ทางร้านเนี่ยได้อันนี้
ร้านกระซองแล้วก็ดอง เบิดอยู่ดอกเนาะ เจ้าแล้วก็ย่าหาทางเล็ก หมอลำเรือพี่น้องเรียนชื่อพวก สิถามมาเบิ่งตอนกลางคืนมาเบิ่งตอนกลางเว้นก่อน คือน้อยแท้นี่นะ เรียนชื่อได้ร้อยนะ <laughs> ไปอีร้อยไปปูสาดเฮา
ย่างไปสองคนอีกแล้ว ย่างไปสองคนเรียนเชิญ
เอาละนี่ ไปดึงขางนะลูก <laughs> พี่น้อง หมักแห้ง
นี่หมองนี่
<coughs> มันไม่ได้เสื่องมาได้นะปะ เขาได้สิมีหมอกเต้นบัดนี้ค่านานดอกไม้ <coughs>
นี่หมอง
มีแต่เด็กน้อยพี่น้องเรียนเสือ บ่ลูกมันอยู่ขอโพดพี่ มามาเลยมาจับสนซอยแม่นี่ไว้ สาดภาพก็มีแต่ว่าเขาบ่ได้มาเอา เอาลูกละคนละสน เอาอยู่หมองโน้นๆนี่โลดมันจะคัก นี่มันเสือกกับของกระเจ้า เอาสาดเอาไปยับไปอีกลูก <laughs> เออ เอาป้าเฮาสิจื้ออยู่บ่นี่ โอ้ยห้องอยากอยู่เชิงหน้าเฮ้ยเนาะ นี่พี่น้องพระเอกหมอลำนี่นะ หอบสะอาดอยู่นะ ถ้าอาจจะ สิมารีวิวตอนกลางคืนให้เบิ่ง
โอ้ยแล้วเนาะ
เขาเจ้ากำลังกลางเวที
เออว่าอยากนั่ง
ร้อยๆหาแนวเก็บแนวอันนั้นมาเต็งไว้ไหมลูก
บอกนี่
นี่เอาไปขี่ของข้าเจ้าหน่อย นี่แล้วจะอยู่นี่นะย่ามันเมื่อกูเมื่อรถมันจะ
เออเออ
หมอทางออก
มันหนาหาดเด้
แล้วมาเรื่องชนมันเนี่ยนี่
เขานั่งนะหาคักอะไรเนาะ
บ่ได้เสียงตู้ปานใดแล้วอะ
ก็ได้เอาเขาคู่
ดึงไปอีกลูก เออ <laughs> เก่งลูกละโทษได้เรื่องขนาดลูกข่อยก็ เคย คุณไปเก็บทั้งก่อนผมมาอีก ลูกข่อยสนับสนุนแม่ เอาสารมาปู ฐานยาพี่น้องเอ้ยมากับยาดอน สิจื้ออยู่เลย จองสถานที่ ปาเถอะเพื่อนแหงอยู่นะ ว้าวพี่น้องเพิ่นสิมาเสียอัน แดนเซอร์ ยอดสภาเฮาบ่ได้ลงมา อัน มันร้อนมันแดดเอา
กินข้าวแล้วท่านข้าว เพื่อจะหาแต่งนั่น
แต่งยังปาก
ข่อยจื้ออยู่แล้วของข่อยนะป้ามันเป็นโนนๆ <laughs> ของเฮานะ หักบ่แม่นของเขาเขาก็บ่มานั่งแล้วเนาะ
ก็บ่ไปหูออก
สิเนี่ยมัน
มาหูออกแล้ว
เนาะ
แล้ว มือก็งานเรื่องมันช่องมึงอีก
แล้วก็เนี่ย ห่วย ไปเลาะเบิ่งก่อนบ่เนี่ย
น้ำยังไม่อาบได้
เมื่อส่งยาดอนก่อนจะสิมาส่งอีลอย
กูจะลงมาไหมไป
พามาอีกทีพี่น้อง คืออยู่ไกลแท้ยาย คืออยู่ไกลแท้
ใกล้เลย
คอยนะผู้ ไป ผู้เนี่ยผู้ นี่ ที่เอาธงขวดน้ำมาอัน ไม้ไว้อีกอย่าลง
ว่าบ่อยใกล้บ่อย
โอ้ย
แต่เก่าก็ตั้งคือว่าห้าหนังคือว่าก็ตั้ง
มันได้เห็นหูเห็นตาเขา
คือว่าเองนั่งอยู่พูดไงตัวเขาตั้ง
เอาเขาตั้งใกล้อันนี้มันตั้งอยู่ผู้ ยิบมือ มาก่อนหมู่ผมจะไปอยู่หลัง มาเดียวกันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มาฟังหมอลำ
<laughs>
อุ้ยอยู่ซ้ายตัวนะเฮ้ย
โอ้
อยู่ใกล้แล้วนะเฮ้ย
ทำไมไม่จะเห็นค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยของเฮานี่มันโนนมันอะนะ นี่พี่น้องของเฮานี่ สิเอาทงน้ำอีกมาไม้ไว้นี่ เสียที่เดียวอัน บอนเต้นเนาะห้อมโพด เขาจะเปิดเพลงอยู่คอนเสิร์ตบ่ โคตรดังเลย <coughs> ไปไกลจนตับสะเนือน คนกำลังทยอยอัน หอบสะอาดมา อลังการงานสร้างขนาด ทั้งคอนเสิร์ตทั้งอัน หมอลำเลือง มันซ้ำมันสิปะทะกัน ดังอลีโล มีดีเจนำอีกโอ้ย มันสิได้ยินลำเรื่องอยู่บ่นี่ เฮ็ดห้องน้ำไว้ให้หมอลำโดยเฉพาะบ่ คิดน้อยคิดใหญ่อยากยำสะอาดออกมานอก หมอลำ คณะแสงฟ้าเพชรดอกคำมาแต่ ใต้ บ้านคำเจริญเมือง และแขวงจำปาสักมาแต่ใต้ บ่ทันเคยมาจักเทื่อแถวนี้พี่น้องเอ้ย ไปแต่อยู่บ้านบุญบ้านโพนหม้องใดหั่นเนาะ เพิ่นสิเอาออกยับออกมาบ่อนมันเพียงนี่กว่าพี่น้องนะมันค่อยแฮง ตาอยากหัวเนาะ ใส่ปูและสารนะป้า
ปูแล้วได้ในร้อยเด็ดอ่ะ
เออ
โอ้ไว้ซะแล้วเธอจากนั่ง
ม่วนๆพี่น้องพ้อกันมื้อแลง เสียงคอนเสิร์ตก็ดังๆตอนนี้พี่น้องเอ้ยก็สิไปคลิปก่อนบัดนี้มื้อหาอาบน้ำเตรียมโตมาก่อน